แรงงานที่ถูกควบคุมตัวได้เป็นชาวเมียนมา หก คนนะคะ เป็นชาย สี่ หญิง สอง ควบคุมได้ที่ด่านห้วยยะอุ หมู่ที่ สิบ ถนนสายตากแม่สอด อำเภอด่านแม่ละเมา แม่ละเมา อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ที่ตำบลด่านแม่ละเมา อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ทั้งหมดซ่อนตัวมาในรถยนต์กระบะ ขนสินค้าเกษตร ดัดแปลง มีช่องลับ ตรวจสอบไม่พบเอกสารเข้าเมืองใดๆ ก่อนการจับกุมเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบมาก่อนว่าจะมีรถยนต์นำชาวต่างชาติผิดกฎหมายซุกซ่อนมาในรถ ก็เลยเพิ่มความเข้มงวดตรวจสอบรถต้องสงสัยจนพบกระบะส่วนบุคคล ขับขี่โดยชายไทยอายุ ยี่สิบสี่ ปีมีพิรุธค่ะ ตำรวจก็เลยตรวจค้นรถอย่างละเอียดและพบชาวเมียนมาซุกซ่อนอยู่ หก คน ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมรถยนต์นำแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมาย ที่ใช้เส้นทางเลี่ยงจุดตรวจ และเส้นทางสายหลักได้ถึง สี่ ครั้งด้วยกันโดยคาดว่าสาเหตุที่แรงงานเมียนมาพยายามลักลอบข้ามแดนเข้ามาหางานทำในไทย ก็เนื่องมาจากความไม่สงบในฝั่งเมียนมาที่มีการสู้รบกันระหว่างทหารเมียนมาและกลุ่มต่อต้านในอีกหลายพื้นที่ ทางด้านของนายโกตายีผู้ช่วยเหลือแรงงานเมียนมาในประเทศไทยก็บอกนะคะว่าสถานการณ์ความไม่สงบในเมียนมาทำให้แรงงาน ห้า ล้านคนในประเทศไทยไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย ซึ่งเดินทางไปมาระหว่างประเทศไทยกับเมียนมาได้รับผลกระทบหนัก เพราะว่าต้องไปพบกับความเข้มงวดของการบุกของการตรวจค้นบุคคลระหว่างเดินทาง แล้วก็ต้องถูกตรวจสอบการเสียภาษีขากลับเข้าไปทำงานอีกด้วยค่ะ